สมมติว่าถ้าเราอยากเล่าประสบการณ์การปีนเขาเอเวอเรสต์ แล้วเราก็บอกว่า เมื่อปีที่แล้วไปปีนเขาเอเวอเรสต์มา ก็สนุกดีไม่ได้มีอะไร กับ เมื่อปีที่แล้ว ตั้งทีมกับเพื่อนอีก7คน ตัดสินใจทำเป้าหมายที่มีร่วมกันมาตลอดตั้งแต่จบมหาวิทยาลัย คือการไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ ตลอดทางแม่งโคตรเหนื่อยเลย เราก็คิดว่าอีกนิดนึงอ่ะมันจะไปถึงยอดแล้ว แต่ดันมีเพื่อนคนหนึ่งหิมะกัดเท้า ทำให้ทั้งทีมอ่ะอยู่ในจุดที่ต้องเลือกว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อดี แล้วก็ทะเลาะกันบนนั้น แต่สุดท้าย ก็มีคนคนหนึ่งบอกว่าทิ้งกูไปเหอะ มึงไปกันเลย แล้วเพื่อนก็ทำการโหวตกัน สุดท้าย ก็เลยตัดสินใจขึ้นไปแล้วทิ้งเพื่อนให้อยู่ตรงนั้น กับไกด์ แล้วก็เอาธงของเพื่อนคนนั้นน่ะขึ้นไปด้วย แล้วก็ไปถ่ายรูปกันบนนั้น เหมือนว่าเราไปด้วยกัน การเล่าเรื่องแบบนี้ ดูน่าฟังกว่าอันที่แล้วป่ะคะ ที่แบบแล้วก็ไปปีนเขามาไม่มีอะไรเลย ถูกไหมคะมันมีอะไรมันดูมีอะไรมากกว่าไอความดูมีอะไรเมื่อกี้ที่พวกเราตั้งใจฟังกันมากๆเมื่อกี้มันคืออะไรซึ่งจริงเนื้อหาเมื่อกี้คือผู้ make up หมดเลยนะ <laughs> make so แบบ make up ขึ้นมาแบบเมื่อกี้เลยนะคะแต่ผู้ใช้แกนแกนหนึ่งขึ้นมาเราจับ attention ทุกคนได้หมดทุกคนในห้องนี้ คือ storytelling นะคะนั่นคือแกน storytelling ที่เราใช้กันบ่อยมากๆเลยโดยปกติแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยก็จะเสพติดการเล่าเรื่องอยู่แล้วแหละเราชอบฟังเรื่องราวนะคะเราชอบแบบจินตนาการเราชอบเห็นถึงแบบอะไรที่มันไม่ได้มีอยู่จริงอะแต่เราแบบจินตนาการไปถึงนั้นสมองเราชอบทำงานเรื่องของจินตนาการเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย storytelling เลยเป็น tools tool หนึ่งนะคะผู้จะเรียกว่าเครื่องมือแล้วกันเนาะที่มันแบบ effective มากๆและ powerful มากๆถ้าใช้ดีๆนะคะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย storytelling เนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ในแบบนี้ก็ได้นะแบบที่ผู้ยืนพูดไมโครโฟนแล้วก็พูดให้ทุกคนฟังบนเวทีอะไรเงี้ยหรือแบบ TED Talk สมมติที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินเนาะ TED Talk ก็จะใช้ storytelling ค่อนข้างเยอะแต่ story สามารถไปอยู่ใน สื่ออื่นๆได้ด้วยเช่นมันอาจจะไปอยู่ใน paintings ก็ได้ไปอยู่ในภาพวาดก็ได้แล้วสื่อออกมาถึงเรื่องราวอะไรบางอย่างที่อยู่ในนั้น ภาพวาดซ้ายบนคืออะไรคะ The Last Supper เนาะคือมื้ออาหารมื้อสุดท้ายใช่ไหมคะ ซึ่งในนี้เนี่ยถ้าเราดูดีๆนะคะ stories มันถูกถ่ายทอดออกมานะคะ ทั้งหมดในภาพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจาก body gesture ต่างๆนะคะกิริยาท่าทางของคนที่อยู่ในภาพ หรือแม้กระทั่งตัวสีสันนะคะ mood and tone คิดว่ามันไปโทนแบบสว่างหรือว่าโทนมืดคะ กำลังจะมี tragedy เกิดขึ้น <laughs> กำลังจะมี tragedy เกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ อันนี้พอเรารู้ story แล้วถูกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยภาพนี้มี2โทนนะคะ คือโทนสว่าง ตรง foreground นะคะคือโซนด้านหน้ากับโทนมืดคือโซนด้านหลัง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าศิลปินหรือ communicator เนี่ยแหละที่ถ่ายทอดออกมา ว่าเขาอยากจะให้โทนและการแปลความหมายของภาพเนี่ยมันมีอะไร บางภาพก็สว่างสดใสมากๆเลยนะคะ เป็นการบ่งบอกได้ว่าเนื้อหาหรือ meaning ที่อยู่ข้างในภาพภาพนั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วยความสุขหรือ positive feeling อะไรบางอย่าง แต่ถ้าสมมติภาพแบบหม่นมากๆเลยอย่างของแวนโกะบางภาพอะไรเงี้ยคือแบบโคตรหม่นเลย มันเป็นการสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคม เช่นแบบช่วงนั้นไม่คนไม่มีข้าวกิน หรือแบบชีวิตอดอยากร้านแค้นอะไรเงี้ยนะคะขึ้นอยู่กับศิลปิน แต่ภาพนี้สื่อให้เห็นถึงสองด้าน ในความสว่างมีความมืดนะคะก็เป็นภาพที่ดีมากนะคะหรืออันนี้คือเรื่องราวหรือเราสามารถเจอเรื่องราวได้จาก ad ก็ได้ นะคะจาก ad บาง ad หรือภาพบางภาพที่มันมี powerful มากๆเรารู้ได้เลยไหมคะว่าภาพนี้หมายถึงอะไร ขยะพลาสติกถูกไหมคะกับเอฟเฟกที่มันเกิดขึ้นในท้องทะเลถูกไหมคะก็คือเป็นเรื่องราวที่เราเห็นจากภาพภาพเดียวนะคะหรือจะเป็นถูกถ่ายทอดออกมาในหนังก็ได้นะคะหรือจากการที่เราพูดคุยกันก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย stories มันถูกถ่ายทอดออกมาได้เยอะมากๆและหลาย format มากๆขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะถ่ายทอดมันออกมาแบบไหนบางคนถนัดทำ production นะคะบางคนถนัดวิดีโอก็ไปวิดีโอ บางคนถนัดเขียน article เขียนโพสต์นะคะก็ถ่ายทอดลงโพสต์นะคะไม่จำกัด channel เลยสามารถทำได้หมดเลยถ้าเรารู้แกนนะคะเพราะบทบาทของ storytelling จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการทำให้เรื่องราวนั้นมีความสนุกมากยิ่งขึ้น นะคะรวมไปถึงสามารถสร้างแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างได้ด้วยนะคะมีตอสเกิดขึ้นอะไรบางอย่างมีไอเดียอะไรบางอย่างเกิดขึ้นบนนั้น นะคะทีนี้ถ้าเรามาดูโครงสร้างจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เรารู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่า เรารู้ได้ยังไงบ้างคะโดยปกติแล้ว เคยดูหนังดิสนีย์ไหมคะเคยดูหนังดิสนีย์ไหม ดิสนีย์มันคือแบบตัวพ่อของ storytelling เลยถูกไหมคะเวลาที่หนังดิสนีย์ออกมาเมื่อสมัยก่อนๆเนาะเรารู้ว่านี่คือเรื่องเล่า เพราะมันจะมีคำนี้โผล่ขึ้นมา นะคะคือ once upon a time นะคะก็จะมีเป็นแบบกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ถ้าเราไปที่โรงเรียนอนุบาลตอนนี้นะคะแล้วก็แบบไปอยู่ในห้องที่แบบเด็กๆวิ่งเล่นกันเลยนะแล้วก็บอกว่ามามาครูจะเล่าเรื่อง น้องก็วิ่งหน้าตั้งมาเลยแล้วก็แบบนั่งตึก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  แล้วเราก็เล่ากาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะเด็กๆก็จะแบบ <gasps> โดปามีนหลั่งไหลในสมอง <laughs> รู้สึกมีความสุขมาก Once upon a time นะคะนี่คือตัวเริ่มต้นเนาะและจุดจบนะคะเราจะรู้ว่าเรื่องเล่ามีจุดจบก็คือส่วนใหญ่มันจะประมาณนี้เนาะ and they live happily ever after เดี๋ยวเรามาเจาะกันดีกว่านะคะว่าโครงสร้างจริงๆแล้วเนี่ยมันแค่นี้จริงๆหรือเปล่าแค่ขึ้นต้นกับแค่ตอนจบหรือเปล่ามันจำเป็นต้องมีแค่นั้นไหม Pixar นะคะเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะของการสร้าง storytelling นะคะแล้วเขาใช้ศาสตร์นี้นะคะกับทุกๆ animation ที่เขาทำ นะคะโดยแกนที่เขาทำนะคะคือแกนที่เรียกว่า Hero's Journey นะคะ Hero's Journey นะคะจริงๆแล้วเนี่ย แคมเบลเนี่ยคนที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยเขา adapt มาจากหลายๆโมเดลนะคะแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย Hero's Journey มันจะประกอบไปด้วยแกนหลักๆเนี่ยทั้งหมดอยู่ประมาณ3แกนนะคะมันเริ่มมาจากการที่มีคนคนหนึ่ง ถูกเรียกโดยอะไรก็ตามแต่ destiny หรืออะไรก็ตามแต่ให้เขาออกไปผจญภัยนะคะถ้าตามวงล้อเลยเนาะพอออกไปผจญภัยเสร็จปุ๊บนะคะมันจะมีเรื่องเหนือธรรมชาติอะไรบางอย่างมาช่วยให้ฮีโร่คนนี้ ได้ไปต่อ นะคะโดยที่แบบมันอาจจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตจริงนะคะแต่ว่ามันเป็น supernatural นะคะเขาก็เขียนอยู่แล้ว supernatural นะคะเพราะคนชอบเรื่องอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ transformation ก็เกิดขึ้นนะคะเขาเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะคะบางทีก็ได้เจอ mentor ด้วยนะคะบุคคลสำคัญ นะคะถัดมาพอเจอ mentor ปุ๊บนะคะก็เข้าสู่กระบวนการฝึกหฤโหดนะคะเป็น challenge เป็นปัญหาต่างๆที่เขาต้องเจอนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวเอกหรือ protagonist ก็อาจจะตาย นะคะถ้าอยากต้องการให้แบบ empower มากๆนะตายไปเลยแต่ rebirth นะคะเกิดใหม่หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองหรืออะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้เขาเกิด transform นะคะหลังจากนั้นนะคะเรื่องก็จะเริ่มค่อยๆคลี่คลายนะคะหลังจากที่แบบตัวเอก transform ได้อาจจะไปสู้อีกรอบนึงก็ได้นะคะแต่ว่าสุดท้ายก็คือจะค่อยๆปรับกลับมานะคะแล้วก็ได้รับของขวัญนะคะแล้วก็กลับบ้านในที่สุด ถ้าเราลองดูแกนนี้ดีนะคะ ลองดูหนัง Star Wars ก็ได้ let's say สมมติออกมาปุ๊บ ตัวเอกอาจจะมาตัวเอกอาจจะมีหลายคนเนาะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะมาเจอ mentor อาจารย์โยดาโอบิวัน หรือ whoever ก็แล้วแต่นะคะเกิดการแบบ ตกกระป๋องเล็กน้อยสู้ไม่ได้ตายนู่นนี่นั่นยอมแพ้นะคะแต่สุดท้ายก็คือ ไปพบเจอ power อะไรบางอย่างนะคะ transform ขึ้นมาแล้วก็สู้ชนะ หรือนีโม่นะคะน้องปลาการ์ตูนนีโม่ อยู่มาวันหนึ่งนะคะก็อยู่ในปะการังของนางโซนสวยงามผาสุก ดันมีความคิดอะไรไม่รู้อยากออกไปโลกนอกโลกข้างนอกปะการัง นะคะแล้วก็ด้วย supernatural aid มีพลังคลื่นอะไรบางอย่าง พัดนางออกไป นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาไปเจอ mentor ไปเจอแล้วก็คุณพ่อก็ไปตามถูกไหมคะคุณพ่อไปตามคุณพ่อก็อาจจะไปเจอ mentor mentor อาจจะเป็นน้องเต่า น้องเต่าที่แบบหรือดอรี่ นะคะก็มาช่วยการ shape ความคิดของคุณพ่อให้แบบเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนะคะคุณพ่อผ่านกระแสมหาสมุทรหลายอย่างมากเลยนะคะทั้ง death ทั้ง rebirth นะคะแล้วคุณพ่อก็ transform นะคะคุณพ่อก็เปลี่ยนไปเป็นคุณพ่อคนใหม่แล้วก็ไปเจอน้องนีโม นะคะ and that's the end จริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมด3ช่วงนี้นะคะช่วงแรกนะคะเขาจะเรียกว่า departure เหมือนเวลาเราไปสนามบินนะเนาะ departure คือออกนะคะคือการออกเดินทาง initiation คือการเริ่มต้น การเริ่มต้นในที่นี้คือการเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคะคือการ transformation แล้วสุดท้ายก็คือช่วง return คือกลับขึ้นไป นะคะ คิดว่า หัวใจของ Hero's Journey คืออะไรคะ Death and Rebirth ถูกไหมคะ จริงๆแล้วนะคะถูกต้องนะคะถูกต้องเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยหัวใจของ Hero's Journey นะคะในเชิงของจิตวิทยาเนาะ มันคือเรื่องนี้ค่ะ มันคือเรื่องของการ transformation ถ้าอยากเจาะลึกมากขึ้นไปอีกนะคะเนื่องจากมีผู้ใหญ่หลายคนนั่งอยู่ในที่นี้เนาะถ้าเจาะลึกขึ้นไปอีกมันคือเรื่องราวของสมอง นะคะสมองของเราเนี่ยชอบการ เปลี่ยนแปลง ชอบเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนอะ จากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งจาก A ไป B นึกง่ายๆก็ได้เวลาถ้าเราชอบของใหม่ไหม นึกแบบภาพมีพัสดุมาส่งถึงบ้านแล้วก็แบบ <gasps> คืออะไรทั้งที่รู้อยู่แล้วมันคืออะไรนะแต่แบบคืออะไรคืออะไรอยากเปิดอะไรเงี้ยหรือแบบมีคนทำเซอร์ไพรส์เราเราชอบไหม ชอบเนาะสิ่งนี้ค่ะคือสิ่งใหม่สิ่งนี้คือการเปลี่ยนแปลงมันคือเกิดจากการที่เคยมีสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่แล้วก็ เคยเอ้ยไม่ใช่สิไม่มีสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่แล้วอยู่ดีๆก็มีขึ้นมานะคะมันคือการเปลี่ยนแปลงแล้วสมองเรานะคะ chemicals in the brain เนี่ยมันจะมีสารเคมีตัวหนึ่งหลั่งออกมาชื่อโดปามีนนะคะซึ่งจะหลั่งออกมาตอนที่เราเจอสิ่งใหม่ๆนะคะซึ่งจะเป็นสารตัวเดียวกันที่หลั่งออกมาเวลาที่เรากินช็อกโกแลตแล้วเราแบบ อร่อย ชอบกินอีกชอบกินอีกนะคะโดปามีนก็จะหลั่งออกมาเช่นกันนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอ journey อะไรบางอย่างหรือเจอคนบางคนเนี่ยที่เขาโหโคตรแบบผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมามากมายเลยอะแล้วเขาเอาชนะมันได้อะเขา transform ตัวเองอะ สมองเราชอบสิ่งนี้ค่ะ มันทำให้เกิด empathy ด้วยนะคะรู้สึกแบบโอ้เห็นอกเห็นใจเอาใจช่วยเอาใจช่วยด้วยยิ่งเพิ่มความผูกพันมากขึ้นไปอีกนะคะเลยทำให้เกิด transformation นะคะ เราเลยเสพติดเรื่องเล่ามากๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องเล่าที่ตัวละครเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ส่วนใหญ่เวลาที่เราดูซีรีส์เกาหลีบางเรื่องอะไรเงี้ยแล้วเรตติ้งมันเริ่ม drop drop ไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าไปดูโซน comment section นะคะจะมีแบบตัวละครไม่พัฒนาเลย จะมีแบบคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยโผล่ขึ้นมาแบบรู้สึกเรื่องมันเดิมๆอ่ะก็เดิมๆไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ยค่ะคือสิ่งที่มันออกมา ไอความเดิมๆความไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่แหละมันเลยทำให้เราไม่เสพคอนเทนต์นั้นต่อแต่อย่างที่บอกเราเรียนไปตั้งแต่ตอนคลาสแรกแล้วใช่ไหมคะคือการดึงความสนใจของผู้คนการเปลี่ยนแปลงดึงความสนใจของผู้คนได้จริงแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะดึงความสนใจของผู้คนไปในทางไหน ถ้าสมมติเราเล่นเปลี่ยน story ตลอดเวลาเลยแต่มันไม่มีคอนเทนต์ไม่มี value อะไรบางอยู่ในนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์มันก็แค่ดึง attention ได้อย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นผู้มองว่า art of storytelling เนี่ยมันเลยเป็นศิลปะ นะมันคือศิลปะของการเล่าเรื่องที่เราต้องเลือกช็อตให้ถูกว่าเราอยากจะเล่าให้มันเป็นใน way ไหนกันแน่และเพื่ออะไร นะคะถัดไปแล้วตอนจบล่ะ ปกติเราจะคุ้นเคยกับ and they live happily ever after คำถามคือต้อง happily ตลอดหรือเปล่าคะ คิดว่าไง แต่เราชอบไหม แต่ชอบ happy นะก็คือมันคือความสุขอะเนาะแต่จริงๆแล้วนะคะเรื่องราวเนี่ยมันมีหลายมุมมองมากๆไม่จำเป็นต้องจบด้วย happily ever after อย่างเดียวนะคะเรา as a communicator as a creator เนี่ยก็สามารถดีไซน์เรื่องราวได้เพราะว่า happily ever after เนี่ยถ้าจับแกนอารมณ์แล้วเนี่ยมันก็คือแค่อารมณ์ความสุขอย่างเดียวนะคะซึ่งโดยความสุขของมันมันก็มีสูตรสำเร็จในตัวอารมณ์ของมันอยู่แล้วก็คือสุดท้ายก็คือความสุขแต่เราสามารถจบอย่างอื่นได้เช่นกันนะคะหรือสามารถเอาแกนอารมณ์อื่นๆเข้าไปใส่ในตัวเนื้อเรื่องเราเนี่ยได้หมดเลยนะคะซึ่งจริงอารมณ์ของเราเนี่ยมันโอ้มันเยอะมากมันแบบเป็นแบบเขาเรียกว่า wheel of emotion นะคะคืออารมณ์มนุษย์เนี่ยโอ้ย let's say เนี่ยดูวันหนึ่งก็ได้วันหนึ่งเรารู้สึกกี่อารมณ์ โอ้โหนับไม่ถ้วนเลยใช่ไหมคะตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมาจนแบบ at the end of the day ก่อนนอนเนี่ยก็ยังแบบมีอารมณ์หนุนสงสัยกังวลคิดนู่นนี่นั่น happy บ้างตกใจบ้างหงุดหงิดบ้างถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย wheel of emotion เนี่ยก็จะช่วยให้เราดีไซน์ละกันแบบใส่อารมณ์ตรงนี้ไปในช่วงนี้ดีกว่าเอา mood and tone ตื่นเต้น หรือถ้าเรื่องมันแบบดูโรแมนติกมากเกินไปเฮ้ยใส่ adventure โยนลงไปในแกนกลางเรื่องดีกว่า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนที่สร้างเรื่องว่าอยากจะให้เรื่องมันออกมาเป็นในโทนแบบไหนแต่ถ้าสมมติมันแบบเยอะมากเกินไปไม่รู้จริงๆจะเล่นกับอะไรนะคะลองเล่นกับอันนี้ดูก็ได้ เคยดูเรื่องนี้ไหมคะ เคยดูเรื่องนี้เนาะ Inside Out ใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ย Inside Out นะคะมี backup research เยอะมากนะคะกว่าจะมาเป็นแอนิเมชันเรื่องนี้ Inside Out เป็นการจำลอง emotion ของคนนะคะที่มีทั้งหมดเขาเรียกว่า six universal emotion คือ 6 อารมณ์สากลที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนบนโลกไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม นะคะก็คือตามนี้เลยนะคะมีทั้ง fear นะคะมีทั้ง sadness joy ความสุขนะคะ disgust คือแบบขยะแขยง anger นะคะหน้ามุ่ยอยู่ตรงนั้น แล้วก็ถ้าใครดูทั้งเรื่องนะมันก็จะมีตัวอีกละครหนึ่งโผล่มานะคะ ตอนที่แบบเขาเข้าไปอยู่ใน subconscious ใช่ไหมคะ คือบิงบองชื่อบิงบองไหมนะ ตัวนี้นะคะจะแทนอารมณ์เซอร์ไพรส์นะคะผู้คิดว่ามันน่าจะแทนอารมณ์เซอร์ไพรส์นะมันคือแบบความประหลาดใจที่ได้เห็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็จะเป็น six universal emotion นะคะซึ่งเราสามารถนำไปปรับใช้ในบริบทได้หมดเลยนะคะเช่นยังไงได้บ้างนะคะสมมุติว่า เราอาจจะเอาอารมณ์แบบ อย่างของภาพแรกนะคะ เป็นโฆษณาของอะไรคะ คิดว่าเขาต้องการจะสื่อว่าอะไรคะ ใช่ เพราะแบบขนาดมดยังแบบ เดินหนีเลยนะคะ หรืออาจจะแบบสื่อถึงแบบตัว packaging ก็ได้ว่าแบบเขามีการ แบบ wrap มาอย่างดีมากๆนะคะ จนแบบมดไม่สามารถแบบมดไม่ detect อะว่านี่คือน้ำตาล นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอารมณ์แบบ <gasps> เป็นภาพที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้ คือ expression เรามันอาจจะไม่ได้เวอร์แบบ <gasps> ขนาดนี้นะ แต่สมองเราเนี่ย <gasps> อย่างนี้นะ สมองเราแบบ <gasps> สิ่งนี้คือแบบไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเอาอารมณ์เซอร์ไพรส์มาใส่ในนี้ก็ได้ หรืออันนี้ โฆษณาของอะไรคะ เขาต้องการจะสื่อว่าอะไรคะ เขาต้องการจะสื่อว่า บางทีเนี่ยซื้ออันนี้จะถูกกว่าหรือเปล่า นะคะ ระหว่างซื้อแบบรถเข็นเด็กแบบโอ้217เหรียญนะคะ มาซื้ออันนี้จะถูกกว่าหรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นความครีเอทีฟของคนที่คิด ad ขึ้นมานะคะ โดยผสาน element ของ เสียดสีเบาๆนะคะ แล้วก็มีแบบอารมณ์ตลกตลกเบาๆ เข้าไปสอดแทรกใน ad ก็ได้นะคะ อันนี้คือที่เราเห็นใน ad เนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเวลาที่เราต้อง คุยกันตัวต่อตัวอย่างนี้ล่ะนะคะ ผู้คิดว่าวิธีการในการเล่าเรื่องให้มันน่าดึงดูดนะคะ เราสามารถใช้สองสิ่งนี้ได้เลย อันดับแรกคือ eye contact นะคะ เวลาที่พูดกับใครปุ๊บเนี่ยกรุณามองตาเขาเสมอ จริงๆมันมีเหตุผลของมันหมดนะคะ จิตวิทยาก็คือเวลาที่เรามองตาคนคนหนึ่งอะค่ะ เราจะรู้สึกได้ว่า แบบเราเข้าใจอะในสิ่งที่คนคนนั้นกำลังรู้สึกอยู่ มันคือการ connect โดย mechanic อะไรบางอย่างในสมองเรานะคะ และในดวงตาเราเนี่ยมันมีสิ่งบางอย่างที่เรียกว่า mirror neurons นะคะ mirror neurons คือเราสามารถ simulate หรือจำลองความรู้สึกที่อยู่ในคนตรงข้ามได้ว่าคนตรงข้ามเนี่ยเขากำลังรู้สึกอะไรอยู่ นะเพราะฉะนั้นวิธีการ communicate หรือวิธีการเล่าเรื่องที่อยากจะ empower หรือแบบการเล่าเรื่องให้มันทรงพลังเนี่ยการใช้ eye contact เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะในการสื่ออารมณ์ของเราออกไป หรือว่าในการแบบถ่ายทอด น้ำเสียงของเราออกไปนะคะ ส่วนน้ำเสียงที่สามารถเพิ่มเติมได้นะคะคือ น้ำเสียงของการเล่าเรื่อง โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราใช้เสียง monotone ไปตลอดนะ ก็มันก็สื่อสารได้ไหม ก็สื่อสารได้เนาะ ก็ monotone เหมือนอาจารย์เลคเชอร์ในมหาวิทยาลัยถูกไหมคะแต่มันไม่น่าฟัง เนาะมันไม่น่าฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะให้คนฟังเรื่องราวของเรานะคะ ต้องรู้จักใช้น้ำเสียงให้เป็น ลองฝึกใช้น้ำเสียงที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เช่น อาจจะใช้เสียงสูง เวลาที่เราต้องการจะ engage กับคน เวลาที่เราต้องการจะ get attention คนขึ้นมา อาจจะใช้เสียงสูงในการเรียกเขา นึกภาพง่ายๆ เวลาที่เราไปเจอเพื่อน สมมติไปเดินห้าง ไปเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอนานมาก เราทักเขาว่าไงคะ เฮ้ยแก เป็นไงบ้างเฮ้ยไม่เจอกันนานเลยมือมันสบายดีไหมตัวหนึ่งมันก็จะเสียงมันก็โทนสูงสูงขึ้นมาเลยถูกไหมคะเสียงสูงเนี่ยมันจะ get attention คนได้ นะคะแต่ไม่ได้เวลาแต่เราต้องเลือกใช้เวลาในเราเวลาเล่าใน story เนาะเพราะว่าถ้าสูงสูงแปดหลอดตลอดตลอดก็ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงสูงเอาไว้ get attention คนหรือว่าการสื่อถึงอารมณ์ว่าแบบเฮ้ยเรากำลังแบบรู้สึกดีอยู่นะกับสิ่งสิ่งนี้นะคะเสียงกลางก็คือสิ่งที่เราเล่าเนี่ยแหละ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราต้องใช้เสียงต่ำ มันเป็นการบ่งบอกว่าสิ่งที่เรากำลังพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ บางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เสียงต่ำ สามารถดึงความสนใจคนได้เสมอ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองเลือกใช้ให้ถูกนะคะว่าเราจะใช้เสียงโทนไหนในการเล่าเรื่องจุดไหนไคลแม็กซ์ก็อัดขึ้นไปเลยหรือจุดไหนที่เราต้องการให้แบบเฮ้ยคนดูค่อยๆฟังเราค่อยๆฟังเราก็ลองดูถึงทั้งแบบ tempo ทั้งจังหวะต่างๆนะคะในการเล่าเรื่องมันก็จะยิ่งทำให้คอนเทนต์ที่มันดูแบบธรรมดาธรรมดาเวลาเล่าอย่างเงี้ยมันดูมีอะไรแล้วก็ดูมีความน่าดึงดูดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้น ไม่มั่นใจว่าเรามีเวลา เหลือหรือเปล่านะ แต่ว่า ถ้าสมมุติถ้าทุกคนมีเวลานะคะจบจาก session นี้ไปนะคะจริงๆแล้วเนี่ยผู้คิดว่าและ Glow ก็เชื่อว่า Glow Story นะคะเราเชื่อว่าทุกคนมีเรื่องราวของตัวเอง นะคะ อยากจะให้ทุกคนลองหาเรื่องราวของตัวเราเองดูค่ะแล้วลองเล่าดู เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยวิธีการเล่าเรื่องที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะคือการเล่าเรื่องราวที่มาจากตัวตนของเราเอง ผสานมันเข้าไป ในคอนเทนต์นะคะอย่างของตอนที่เรา ให้น้องๆลองดีไซน์ตัววิชาชีวิตขึ้นมาแล้วเล่นในแอปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีจุดที่แบบเราให้เขา reflect ถึงเรื่องราวของตัวเองแล้วให้ appreciate นะคะเพราะว่าการที่เราหาเรื่องราวของตัวเราเองเจอเนี่ยจุดเปลี่ยนหรือ journey heroes journey ของเราเจอเนี่ยแล้วเราสื่อสารออกไปเนี่ยมันคือสิ่งที่ทรงพลังและ empower มากๆแล้วถ้าเราผสานเรื่องราวเหล่านี้ค่ะเข้าไปในแคมเปญ เข้าไปใน project pitch หรือเข้าไปในวิดีโอคอนเทนต์อะไรบางอย่างก็ตามนะที่มันเป็นสิ่งที่เราเชื่อมากๆเนี่ยมันจะยิ่ง add value ให้เนื้อหานั้นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้เจอภายในวันนี้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเราลองกลับไป reflect ดีๆอะค่ะลองดู Heroes Journey ของเราจุดไหนที่ทำให้เราเป็นเราทุกวันนี้ จุดไหนการเปลี่ยนแปลงไหนที่ทำให้เรามานั่งอยู่ตรงนี้ เราเคยมีช่วง dead ไหม แล้วตอนที่เรา dead เนี่ยเรา rebirth กลับมายังไง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น journey ของเราที่เราต้องลองค้นหาดูนะคะมันอาจจะ inspire คนไม่ได้ทุกคนบนโลกหรอกแต่ at least นะคะพูดว่าเรื่องราวที่ inspire มากที่สุดเนี่ยคือเรื่องราวที่มาจากตัวเราเองเนี่ยแหละ นะคะอย่างน้อยเรา inspire ตัวเราเองได้นะคะแล้วทำให้มัน ขยายเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะดีมากขึ้นไปอีกนะเพราะฉะนั้น at the end แล้วนะคะเป็น mission ที่อยากให้ทุกคนลองทำนะคะคือค้นหาเรื่องราวของตัวเราเอง มันอาจจะ take time นะ5นาที 10 นาที 1 วัน 2 วัน 3 เดือน 4 เดือนแล้วแต่นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลองหามันให้เจอนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสในอนาคตนะคะ ถ้าเราได้เจอกันอีกก็อยากฟังเรื่องราวของทุกคนเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วลองไปดูกันว่าเรื่องราวของแต่ละท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้ามีโอกาสในอนาคตก็ไว้เจอกันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับ session ผู้ ก็ขอจบลงเท่านี้ขอบคุณค่ะ